สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชมนะครับเจ็ดที่นั่งของเรานะครับตอนนี้นะครับตัวนี้ Everest Wildtrak นะครับตอนนี้ก็เป็น Everest ตัวรุ่นท็อปสุดของเราเลยสำหรับตัวเจ้ารุ่น Wildtrak นะครับคันนี้นะครับเราเรียกว่ามีการตกแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านี้นะครับที่เราใส่ชุดแต่งเพิ่มนะครับรวมถึงล้อแม็กของเราแล้วก็ด้านท้ายด้านบนนะครับเรียกว่ารอบคันเลยดีกว่าที่เรามีการอัปเกรดตกแต่งเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับที่เราเรียกว่าอ่ะแบบแต่งแบบอ่าวัยรุ่นดูไบนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับของตกแต่งของเจ้า Everest Wildtrak ของเราคันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้านี้ก่อนเลยนะครับก็จะมีในส่วนของชุดหน้านะครับคันนี้ชุดแต่งที่เราใส่ก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Raptor นะครับเราก็ใส่ในส่วนของตัวชุดครอบนะครับเข้าไปอ่าเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดแต่งของ Victor นะครับก็แต่งออกมาแล้วก็ทำให้ในส่วนของด้านหน้าของเรานะครับดูหล่อขึ้นดูแกร่งขึ้นแล้วก็ดูบึกบึนใหญ่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับตัวนี้ทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะครับ อ่านี่ครับ ตรงบริเวณชายกันชนก็จะมีคำว่า Victor นะครับที่เป็นบอกชื่อของค่ายแต่งของเขานะครับตัวนี้กล่องเซ็นเซอร์ของเราตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ได้บดบังแต่อย่างใดสำหรับตัวชุดแต่งอ่ากล่องเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นกล่องเซ็นเซอร์ในส่วนของตัวพวกป้องกันการชนนะครับตัวนี้นะครับ ด้านล่างห่วงลากจูงทั้งสองตำแหน่งก็ยังอยู่ครบถ้วนอ่า มาในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าตัวทรง Raptor นะครับ ตัวกล้องเขานะครับก็ยังอยู่กล้องสามร้อยหกสิบองศาตัวนี้ด้านหน้าของเราก็จะมีตัว ตัวล้างเลนให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำฉีดล้างทำความสะอาดของตัวเลนกล้องให้ด้วย ไฟตัดหมอกก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ตัวนี้เป็นตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แล้วไฟหน้าสำหรับรุ่น Everest Wildtrak ก็จะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยมี Daytime ที่เป็นรูปตัว C-Clamp เป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen ด้านในก็จะมี ไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้ ปรับลำแสงอัตโนมัติไฟ ออโต้ให้ด้วยนะครับตัวนี้สูงต่ำออโต้ ด้านบนกระจังหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบสามจุด ฝากระโปรงก็จะมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับตัวนี้ก็ด้านหน้าของตัวรถเรานะครับเดี๋ยวเรามารับชมจุดต่อมาเลยด้านข้างกัน ด้านข้างนี้นะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับตัวนี้คิ้วล้อก็จะเป็นแบบสี ดำอ่านี่ครับตัวคิ้วล้อ ตัวนี้คิ้วล้อของเรานะครับที่เป็นสีดำเราก็จะมีในส่วนของอ่าการที่เราเอาไปแรปสติกเกอร์นะครับ รวมถึงล้อแม็กนะครับ Everest Wildtrak ล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วอยู่แล้ว คันนี้นะครับเราได้มีการเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวแม็กนะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กของตัว Venom ของเป็นของค่าย Lenso เป็นลายก้านนะครับตัวนี้อ่านี่ครับบอกว่าของ V ของ Lenso ตัวยางนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นตัวยางของ Nitto นะครับ นี่ครับตัวนี้อ่าก็จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วอยู่เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวที่เรามีการทำนะครับก็จะมีในส่วนของเปลี่ยนโช้คนะครับปีกนกนะครับนี่ครับปีกนกแล้วก็รวมถึง sub tank นะครับที่เรามีการอัปเกรดเปลี่ยนแล้วก็มีการโหลดนะครับให้ตัวรถเนี่ยนะครับเตี้ยลงด้วยนะครับตัวนี้โหลดลงไปสองนิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกันสะบัดด้วยนะครับอ่า ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับตัวแก้มอ่าด้านข้างก็จะบอกเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่ด้วยมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak สำหรับกระจกด้านข้างของเรานะครับตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างกล้องสามร้อยหกสิบองศาไฟส่องสว่างที่พื้นตัวกระจกก็ปรับเลนแบบไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บ แบบไฟฟ้าด้วยรวมถึงมี blind spot นะครับแจ้งเตือนรถในมุมอับให้ด้วยคันนี้เรามีการ wrap ในส่วนของหลังคาและก็ในส่วนของเสาต่างๆของตัวรถนะครับตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้าเลยก็จะเป็นเสา A นะครับ นี่ครับที่เรา wrap สีทำเป็นสีดำนะครับ ราวหลังคาตัวนี้ราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับ Everest ตัวรุ่น Wildtrak ของเราอ่านี่ครับ ด้านท้ายของตัวรถ ด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แบบเป็น Signature นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Everest ของเรา มีในส่วนของกล้องมองหลัง เชื่อมต่อกับหน้าจอมาให้ ไลฟ้าด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ชุดแต่งตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับมีคำว่า Wildtrak แล้วก็อ่าอะคริลิกคำว่าตัว สี่คูณสี่ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว บอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่ออ่าเป็นเหมือนท่อคู่นะครับแต่ตัวนี้ชุดหลังสเกิร์ตด้านหลังนี่ก็จะเป็นในส่วนของของแต่งนะครับเป็นท่อแต่งหลอกนะครับไม่ได้เป็นท่อคู่แต่อย่างใดนะครับแต่เราสามารถอัปเกรดทำเป็นแบบว่าท่อแต่งต่างๆได้ด้วย อ่านะครับด้านด้านนี้นะครับฝาท้ายของเราก็จะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้ว อ่านี่ครับก็จะเป็นอ่าด้านในก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คต่างๆนะครับตัวนี้ก็ที่เราเปลี่ยนของ Profender ของเดิมเราก็ถอดคืนให้ลูกค้านะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้านภายในของตัวรถกันดีกว่าว่า Everest Wildtrak เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากในส่วนของตัวเบาะหนังเลยนะครับ เบาะหนังเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เลยนะครับ ตัวตะเข็บของตัวด้ายเขาเนี่ยก็จะเดินด้ายแบบสีส้มนะครับ คันนี้เรามีเปลี่ยนพรม ห้า ดี ด้วยนะครับ พรม ห้า ดี ก็ทำเป็นแบบสีส้มนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เข้ากับในส่วนของตัวเบาะหนัง ด้านหลังของเราก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีช่องโวลต์ไฟให้ด้วยนะครับ ช่อง เอ ซี สามร้อย สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็มีติด scuff plate เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันดีกว่า นี่ครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่าหน้าจอนะครับ ตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ ก็แสดงค่าการขับขี่ต่างๆของตัวรถนะครับ อ่าครับ หน้าจอกลาง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ เกียร์ของเราเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเกียร์แบบ e-shifter ให้แล้วนะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์นี่เข้าแบบอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ มีแท่นชาร์จนะครับ แบบ wireless แบบไร้สายนะครับ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ สี่ ล้อนะครับ ทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ตัวนี้ถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัย แล้วก็หัวเข่าผู้ขับขี่นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมปุ่ม multifunction แบบเต็มระบบเลย มี cruise control รวมถึง Adaptive Cruise Control นะครับ รักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าให้ด้วย รวมถึงรถวิ่งเองให้อัตโนมัติด้วยนะครับ พวงมาลัยก็เดินได้นะครับ ตัวนี้ทำ อ่าเป็นแบบหนังแล้วก็เดินด้ายตะเข็บแบบสีส้มนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้มาให้แล้วนะครับ มีที่วางแก้วให้แผงด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็ เป็นปุ่มในการควบคุมนะครับ ในส่วนของกระจกด้านข้าง แล้วก็กระจกที่ประตูของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของสำหรับรุ่น Everest เลยนะครับ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ตอนนี้เราก็มีรถพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าด้วยทุกสีนะครับ ถ้าอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาหาอันนะครับ หรืออยากได้การตกแต่งแบบไหนนะครับ เดี๋ยวอันแนะนำการตกแต่งการออกรถให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ